สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายไปนานนะคะ วันนี้พบกับเนสซ่าพากินนะคะ วันนี้จะ พามากินนี่ กระทกลกภาษาเหนือนะคะ เอ่อภาษากลางเรียกว่าเสาวรสนะคะ ก็ ดึกๆอยากกินเปรี้ยวๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะผ่าอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วบางคนยังกินไม่เป็นนะคะ แบบนี้เลย เขี่ยใส่ถ้วย ในถ้วยเราก็จะปรุงพริกป่นนะคะรสดี น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็ น้ำปลาค่ะ เปรี้ยวดีใจมาก นี่ค่ะ เวลากิน ซดเลยค่ะทุกคน อืม อร่อยมากๆเลย อืม เปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนิดนึงนะคะ อืม อร่อยมากเลย ลองไปทำดูนะคะทุกคน แล้วจะ แล้วจะติดใจค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เรายังมีนี่ มะม่วง วันนี้เมนูที่จะ อืม เผ็ดฟัน อร่อยมาก ทุกคนลองไปหาชิมดูนะคะ วันนี้มาแป๊บเดียว ขอตัวไปแซ่บต่อนะคะ และอย่าลืมติดตามเนสซ่าพากิน
คือจั่ง
สวัสดีค่ะ